สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ คาบนี้จะเป็นวิชาสุขศึกษานะครับ อ่าเราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน้าที่และโครงสร้างของระบบขับถ่ายปัสสาวะไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ อ่า ห้าวิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ก็คือหนึ่ง ดื่มน้ำวันละแปดแก้วสอง ไม่กั้นปัสสาวะนะครับสาม ไม่รับประทานอาหารที่มี ความเค็มจัดนะครับ สี่ดูแลและทำความสะอาดอวัยวะเพศนะครับ ห้า ถ้ารู้สึกผิดปกติรีบบอกพ่อแม่นะครับ อ่าดื่มน้ำวันละแปดอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับ อ่า การดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วเนี่ย เพื่อให้การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นปกตินะครับ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยให้โทษอย่างไรนะครับ ก็การดื่มน้ำน้อยเนี่ยจะส่งผลให้เรา ไม่ค่อยปวดปัสสาวะนะครับ จึงทำให้มีน้ำปัสสาวะแช่ ค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายนะครับ และเชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย ที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับ จนอาจทำให้ติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้นะครับ เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ มีอาการปวดท้องได้นะครับ อ่า สองนะครับ ไม่กั้นปัสสาวะนะครับ อ่า การกั้นปัสสาวะเนี่ย ก็เหมือน การปล่อยให้มีน้ำขังนิ่งอยู่ในบ่อเป็นเวลานานนะครับ โดยไม่เกิดการไหลเวียน เชื้อโรคต่างๆจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และเพิ่มจำนวนขึ้นทำให้ น้ำนั้นเน่าเสียนะครับ การกั้นปัสสาวะก็เหมือนกันนะครับ การกั้นเอาไว้นะครับ จนทำให้เชื้อโรคเนี่ยที่อาจจะหลุดเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะนะครับ เจริญเติบโตได้ดี และเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อและอักเสบนะครับ ในกระเพาะปัสสาวะได้นะครับ มาต่อไปนะครับ โรคนิ่วนะครับ ในการ ในกระเพาะปัสสาวะนะครับ อ่า การกั้นปัสสาวะนะครับ นอกจากจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วนะครับ ยังเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะด้วยนะครับ เพราะอาจเกิดภาวะการคั่งของน้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะนะครับ ทำให้เกิดเป็นก้อนหินปูน อาจมีอาการถ่ายปัสสาวะลำบากนะครับ ถ่ายบ่อยหรือถ่ายไม่ออกเลยก็มีนะครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนะครับ อาหารที่มีรสเค็มจัดเนี่ยจะมีส่วนผสมของเกลือหรือโซเดียมนะครับ มักพบในเครื่องปรุงอาหารเช่นเกลือกะปิ น้ำปลา ซอสปรุงรสนะครับ และอาหารสำเร็จรูปบรรจุกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบนะครับ อาหารดองเค็ม แช่อิ่ม ตากแห้งนะครับ อ่า เมื่อมีเกลือในร่างกายสูงเนี่ยนะครับทำให้ไตซึ่งเป็นอวัยวะที่กรองของเสียและน้ำออกจากร่างกายเนี่ยจะต้องทำงานหนักขึ้น นำมาสู่สาเหตุของการเกิดภาวะไตเสื่อมได้นะครับ นะคนไทยกิน คนไทยเนี่ยกับการบริโภคเกลือนะครับ ปริมาณของเกลือที่เหมาะสมต่อร่างกายในแต่ละหนึ่งวัน ควรอยู่ที่ไม่เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัม หรือประมาณหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนไทยบริโภคเกินเกลือเกินความจำเป็นนะครับ คิดเฉลี่ยเป็นสองเท่าจากปริมาณที่ร่างกายต้องการนะครับ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพได้นะครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับ ดูแลทำความสะอาดสะอาดอวัยวะเพศอยู่เสมอนะครับ ล้างทำความสะอาดอวัยวะเพศเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็หลังขับถ่ายปัสสาวะทุกครั้งนะครับ อ่า ตอนอาบน้ำเช้าเย็นนะครับ อ่า ช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคในระบบขับถ่ายปัสสาวะได้นะครับ ถ้าถ้ามีอาการผิดปกติ ในการขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยรีบบอกผู้ปกครองให้พาไปพบแพทย์นะครับ อ่า ข้อสังเกตง่ายๆเพื่อตรวจสอบภาวะการขับถ่ายปัสสาวะของเราเนี่ย มีดังนี้หนึ่งปริมาณปัสสาวะน้อยผิดปกตินะครับสองปัสสาวะมากผิดปกติและบ่อยเกินไปนะครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับ สีของปัสสาวะเนี่ย ต้องสีอ่อนหรือเข้ม ต้องสีไม่อ่อนหรือเข้มกว่าปกตินะครับ อ่า ต่อไปนะครับ กินกลิ่นฉุนมากเกินไปเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับ อื่นๆก็คือปัสสาวะไม่ออกหรือปวดเจ็บเมื่อปวดเจ็บอวัยวะเพศเมื่อเราขับถ่ายปัสสาวะนะครับ อ่า จากหัวข้อนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้ามีการผิดปกติให้บอกผู้ปกครองพาไปพบแพทย์ได้ทันทีเลยนะครับ อ่าคำถามทบทวนนะครับ การกลั้นปัสสาวะนานๆเนี่ยจะทำให้เป็นโรคนิ่วนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร อ่า เฉลยนะครับ การกลั้นปัสสาวะนานๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะคั่งของน้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะนะครับทำให้เกิดเป็นก้อนหินปูน หรือที่เรียกว่าก้อนนิ่วนั่นเองนะครับทำให้มีอาการถ่ายปัสสาวะลำบากนะครับ ถ่ายบ่อยหรือถ่ายไม่ออกเลยก็มีนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนต้องการให้ตนเองเนี่ยมีระบบขับถ่ายปัสสาวะที่ปกติต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ อ่า ดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว ไม่กั้นปัสสาวะนะครับ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด ดูแลความสะอาดของอวัยวะเพศอยู่เสมอนะครับ และหมั่นสังเกตความผิดปกติของระบบขับถ่ายปัสสาวะของเรานะครับ ถ้าพบให้รีบบอกผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะครับ อ่า การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อ่า นักเรียนนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาหน่วยการเรียนรู้เนี่ยไปปฏิบัติและฝึกให้เป็นสุขนิสัยของเราโดยหนึ่งดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับ สองไม่กั้นปัสสาวะนะครับ อ่า สามไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนะครับ สี่ดูแลและความทำความสะอาดอวัยวะเพศอยู่เสมอนะครับ ห้าหมั่นสังเกตความผิดปกติในการขับถ่ายปัสสาวะของเรานะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติเนี่ยให้รีบบอกผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะครับ อ่า สรุปนะครับ การขับถ่ายปัสสาวะนะครับ อ่า วิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะของเราเนี่ยก็คือหนึ่งดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว สองไม่กั้นปัสสาวะนะครับ สามไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนะครับ สี่ดูแลทำความสะอาดอวัยวะเพศอยู่เสมอนะครับ ห้าถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ ให้ผู้ปกครองรีบพาไปพบแพทย์นะครับ อ่า ในคาบนี้นะครับ ครูจะมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนทำด้วยนะครับ อ่า ครูจะทิ้งลิงก์ไว้ในโพสต์นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ให้นักเรียนทำแล้วก็แคปคะแนนส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ